สวัสดีครับ อยู่ผมหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้เหมือนเดิมครับผม วันนี้มีรถที่โอ้โห วันนี้จัดมาแต่ป้ายแดงทั้งนั้นเลยนะครับ อยู่นี่เลยครับกับ MG 2.0 Extender Grand นะครับผมนะ ตัวนี้เป็นรถปี 2021 เลยครับลูกค้าครับผม บอกก่อนเลยว่าออปชันเนี่ยเหมือนรถเก๋งเป๊ะเลยนะ ออปชันของเขาเนี่ยให้มาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นไฟตาโปรเจคเตอร์เอยหรือจะเป็น ไฟ LED นะครับผม กระจังหน้าก็ใหญ่นะ ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย ขับไปที่ไหนนะครับ โดดเด่นแน่นอนลูกค้าครับ ดูสภาพโดยรอบคันครับผมนะ ก็อย่างว่าป้ายแดงครับนะไม่ต่างกันเลย พอรถปี 21 นะครับ แม็กคอสมิกครับผมนะยางใหม่ รถปีใหม่ แม็กก็ต้องใหม่ยางก็ต้องใหม่อยู่แล้วนะครับ เป็นไง สวยไหม ดอกหนาๆนะครับผมนะ ภายในบ้างเป็น Open Cab นะครับ กว้างมาก และที่สำคัญต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเกียร์ออโต้และราคาไม่สูงเลย นะ ราคาไม่สูงเลย เลขไมล์คันนี้อยู่ที่แค่ 20,000 เท่านั้นนะครับ รถปี 2021 ถือว่าใช้งานน้อยมาก เป็นไง คันนี้นะครับ ผมบอกกันเลยว่าผมช่วยดาวน์ 100,000 งวดนี่ก็คือแบบว่า โอ้โหยังถูกนะครับ ลูกค้า ป้ายแดงนี่ต้องดาวน์เป็นแสนนะ แต่อันนี้ครับกลับกันผมดาวน์ให้ 100,000 ครับ ลูกค้าผ่อนแค่ 8,000 พูดง่ายๆ มาแต่ตัวผ่อนแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นจบนะครับผมเนาะสำหรับคันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 610,000 กับ 9,000 บาท ใครที่ซื้อเงินสดนะครับผมจัดไปเลยครับผมผมขายให้อยู่ที่ 499,000 บาท หรือถ้าซื้อจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์แทบทุกกรณีผ่อน 8,000 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับรถปี 2021 ใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถเข้ามาดูรถพร้อมทดลองขับได้เลยนะครับ หรือติดต่อมาที่ 0896172765 เหมือนเดิมครับ เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่า เลือกสามเหลี่ยมออโต้ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ